โอเคผมวันนี้ก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire จะมาแนะนำครับผมตอนนี้มีอยู่สิบห้าเพชรนะฮะแล้วก็อันดับแรกให้กดล็อก ยู ไอ ดี กันครับผม เมื่อเข้ามาในเว็บแล้วนะครับผมให้กดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะฮะ แล้วเข้าสู่ระบบ Facebook โอเคผมเมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะฮะก็ กดเข้ามาที่เติมเงินนะครับผมอ่าแล้วกดเข้าไปที่เติมเงิน True Money Wallet นะฮะกดเข้าไปแล้วก็ให้คุณโอนเงินไปยังหมายเลขนี้นะครับผมอ่าจากนั้นเราก็จะได้หมายเลขอ้างอิงนะครับผมแล้วก็เอาเลขอ้างอิงครับผมมากรอกใส่ตรงนี้นะฮะโอเคโอเคครับตอนนี้ทุกคนก็ต้องรอประมาณสักห้านาทีก่อนนะครับผมแล้วค่อยกรอกนะครับผมแล้วก็กดยืนยันข้อมูลฮะ โอเคจากนั้น เราก็จะมีทั้งหมดห้าสิบเครดิตนะทุกคนจากนั้นให้กดเข้าไปที่สุ่มของรางวัลปึ๊บ แล้วก็ Lucky Spin นะครับผม Lucky Spin นะฮะแล้วก็กรอก ยู ไอ ดี เรานะครับทุกคนก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยโอเคผมครั้งละสิบเครดิตฮะกดไป กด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  ได้ไหร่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  โอเคผมได้มาหนึ่งพันห้าสิบสองเพชรนะฮะครั้งแรกเราก็ดวงดีแล้วผมบอกเลยว่าสุ่มเราต้องใช้ดวงนะทุกคน การสุ่มเราต้องใช้ดวงนะเออ โอ้รอบนี้ไม่ได้นะทุกคนนะ รอบนี้ไม่ได้ก็โอ้ยเศร้านะเศร้านะไม่เป็นไรครับสุ่มใหม่ครับผมเดี๋ยวโอกาสอีกสองครั้งนะฮะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอืมไม่ได้นะทุกคน ไปสุ่มใหม่อีกสักครั้งหนึ่งหลักกัน เออได้เปล่าได้เปล่า ต้องได้แหละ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 ได้ได้ไหมได้ไหมอืมได้ไหมหนึ่งพันห้าสิบสองเพชรนะผมดวงดีเกินดวงดีเกินเราเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะทุกคน เหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายมาขออีกขออีกไหมขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมอีกนิดนึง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 ไม่ได้ครับผมไปไม่เป็นไรแล้วก็ถือว่าได้กำไรนะทุกคนมาแล้วก็ไปเช็คนี่ครับผมเพชรเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มผมไปทิ้งลิงก์ไว้ไปให้ด้านล่างนะครับไป
อึบ โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะตอนนี้ขณะนี้เวลา จะตีสามแล้วผมอืมทำไมยังไม่นอนเนี่ย เราก็จะมาสุ่มห้องร้องเพลงจีบสาวกันเหมือนเดิมนะไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าตีสามจะมีใครวะใช่ไหมไม่น่าจะมีคนอยู่นะฮะ <laughs> ไม่น่าจะมีคนนะฮะเออไม่น่าจะมีคนนะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ครับ
<laughs> นึกว่าจะไม่มีคนมาพูดด้วย
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
<laughs> อะไรนะ
ตกใจหมดเลย
ตกใจทำไมเราต้องตกใจเถอะ
ไม่ก็เมื่อกี้กำลังหาอะไรทำก็กำลัง ทำอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็ได้ยินเสียงพอดีก็เลยตกใจ
เอ้าทำไมยังไม่หลับไปนอนครับเนี่ย
เหงาอ่ะนอนไม่หลับ
เหงาโอ้ยเสียงเสียงอะไรเมื่อกี้เสียงเสียงอึงอ่างบอนัน
<laughs> เวียน
ฝนตกอ่ะ
อืมชื่อจังหวัดใดนี่
จังหวัดบึงกาฬครับ
ว่าอีสานเดี๋ยวบ่
ว่าบ่เป็นครับ
ขนาดบอกว่าเป็น
<laughs> บอกว่าเป็น <laughs> ว่าบ่ค่อยท่องปานใด อาอายุอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบหกครับ
สิบหกจริงเหรอทำไมยังไม่นอนอ่ะรอแฟนเหรอรอรอนอนกับรอนอนพร้อมแฟนเหรอ
ก็บอก อะไรนะ
รอนอนพร้อมแฟนเหรอ
แฟนไหนไม่มี
เอ้ยใช่เปล่า
ใช
ไม่มี่ ไม่มีก็เอาไปหนึ่งใจแล้วกัน
ไปนอนแน่งั้นอ่ะ
<laughs> อุ้ย อย่าเพิ่งไป
จะไปดูติ๊กตอกแล้วเหงาไม่มีอะไรทำ
เอาจะไปจริงเหรอ
ไปจริงดิ <laughs> จะโกหกทำไมล่ะ
เอา งั้นก่อนจะไปก่อนจะนอนก่อนจะไป
อะไร
ก่อนจะนอนก่อนจะไป
เออทำไมก่อนจะนอนก่อนจะไปเลยพูดไม่จบอ่ะ
ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไป ฉันก็อยากเห็นเธอเช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไป ไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลา ของฉัน อยากจะใช้ กับเธอ
โอ๊ยเขิน
ยังไงก่อนจะนอนอ่ะอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายไง
เขินว่ะ
เขินจริงเปล่า
เอาจริงก็เพิ่งเคยเจอนะเนี่ย
<laughs> โอ้ยไม่ไหวเลยนี่เธอจะไปจริงเหรอ
ไปจริง
โอ้เศร้านะ เศร้านะ
มาร้องเพลงให้ฟังในสายหน่อยดิ
เอ้ย <laughs> ได้เหรอได้เหรอ
ได้สิ
จริงเปล่า
จริงได้ไหมล่ะ
เอาเฟซมาดิ <laughs> เอาเฟซมาดิ
จริงปะ
อ่ะเอาแล้วแต่เธอดีก็แล้วแต่เธอดีเราก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> อุ๊ยอึ่ง
ห้าสองห้าศูนย์หกเจ็ด ฝันถึงงานแต่งงาน ฝันให้มีครอบครัว ฝันให้มีครอบครัวของเรา ห้าสองหกหนึ่งสี่เจ็ด ห้าสองหกหนึ่งสี่เจ็ด ห้าสองหกหนึ่งห้าเจ็ด ห้าสองหกหนึ่งหกเจ็ด ฮัลโหลครับ อ้าวไอ้บ้าหาห้องยิ่งยากอยู่ โอ้ ห้าสองหกหกเจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งทุกคนครับถ้าเกิดมีเสียงอ่าฝนผมก็ขออภัยนะเพราะว่าฝนตก แต่เช้าจนถึงเย็นนะก็ไม่ได้อัดคลิปสักทีอัดคลิปไม่ได้นะเพราะว่าเสียงฝนตกเสียงฝนแรงมากครับฝนตกแรงมาก ทุกคนไม่ว่ากันเนาะเสียงฝนนิดๆหน่อยๆเองไม่ว่ากันเนาะ ห้าสามเก้าหนึ่งสี่เจ็ด ฮัลโหลครับ
ครับผม
ทำไมยังไม่นอนกันครับ
ยังไม่ง่วงครับ
แล้วทำไมต้องเงี้ย <laughs> แล้วทำไมต้องลากเสียงตามนะครับเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไม่มีเพื่อนไง
อ๋อกลัวเหงาว่างั้น
ใช่
เอานี่เล่นกับแฟนเหรอ
ไม่ทราบว่าผมเพิ่งสุ่มห้องมา
เอ้ยใช่เปล่า
ผมเพิ่งสุ่มเลขห้องเข้ามาเนี่ย
เอ้ยใช่เปล่า
เขาเพิ่งสุ่มเลขห้องเข้ามาค่ะ
อุ้ยแสดงว่าเราจีบได้ <laughs> อะไรครับเนี่ยหยอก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  <laughs> ถึงกับขอบสุดเลยทีเดียวครับ อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
ผมอายุสิบสิบเก้าครับ
อุ้ย เท่ากันเลยฮะผมนี่ขิดปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจีบผู้หญิง
โอ้โหเก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจีบผู้หญิงไม่ได้มาจีบผู้ชาย
ิน
<laughs> แล้วเสื้อขาวอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดหรออุ้ยห่างกันปีเดียว
จะไปสิบเก้าตามเขาแล้วเนี่ย
จะได้สิบเก้าตามแล้ว แล้วทำไมยังไม่นอนครับเนี่ย
ก็ รีบ
นายนายผู้ชายผู้ชายดีป่ะ เราขอโชว์ skill กันแป๊บนึงได้ไหมเราขอโชว์ skill กันแป๊บนึง
skill อะไร
เราขอโชว์ skill กันแป๊บนึงได้ไหมคุณผู้ชายเราเราขอโชว์ skill โชว์โชว์ skill จีบได้ไหมแป๊บนึง
ตามบายเลยครับผม
นี่ตามบายก็มาว่ะ <coughs> ฮัลโหลครับชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อแอนค่ะ
เอ้ยแอร์ชื่อแอร์เหรอ
แอนแอนแอน
แอนอ๋อแอนนอนหนูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่แอร์โฮสเตสนะ
<laughs> แต่อย่าขัดสิ <laughs> อ่าแล้วอายุสิบแปดชื่อแอนใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไม
คัดคัดไม่ว่าคัด
เอ้ยอย่าขัดสิ ไหนให้เราโชว์ skill ก่อน
เชิญเลยครับผม
โอเค แล้วทำไมยังไม่นอนครับตอนเนี้ย
ไม่อยากนอนค่ะ
ยังไม่ง่วงเหรอปกติเวลานอนเนี่ยปกติเวลานอนเนี่ยเธอฝันเปล่า
ฝัน
เออเธอเวลานอนน่ะฝันฝันถึงบางอย่างได้ไหม อยากให้เธอฝันถึงบางอย่างอะ
ถ้าเล่นมุกว่า ฝันถึงงานแต่งงานของเราไม่เด่นนะ
สุดสุดจัด
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไป ด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจก็เพราะว่าฉัน ชอบเธอ
คัดคัดไม่ผ่าน
เฮ้ยอย่าขัดสิ <laughs> โอ้ยจบแล้วนี่เธอจะมารู้ทันเราไม่ได้นะเธอ ผ่านไหม
ผ่าน